มาดูใกล้ๆนะครับว่ากบนาแท้สีเขาจะเป็นยังไงเห็นไหม นี่ครับเห็นดูสีข้างหลังนี่มันไม่ได้ขาวนะ <laughs> ก็ ไม่ให้มันแน่นเกินนะถ้าแน่นเกินเดียวมันจะอาจจะย่างแล้วสุกยากนะครับน่ากินเนาะ นี่ครับไข่เต็มท้องเลยพี่น้อง นี่พี่น้องมาดู โอ้โห กบจะไส้หอมมากบอกไว้เลยว่าหอมอุ้ยจะหลุดแล้วครับตรงนี้นี่โอ้นี่คือไข่กบครับเดี๋ยวผมจะใช้มืออย่างนี้เลยนะครับ นี่พี่น้องมันเป็นไข่กบครับ มาแล้วสวัสดีครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับมีของดีพี่น้องพอดี ได้กบนามานะครับคือช่วงนี้ที่บ้านร่องหวายเนี่ยเขาทำนาปรังนะครับก็มีเซียนมีอยู่คนเดียวแหละลูกตาบั้ง แกก็ไปหากลางคืนตามรอยคันไถนะครับเวลา ปกติกบจะจำศีลนะกบเนี่ยจะจำศีลอยู่ช่วงนี้แต่ว่า เขาปล่อยน้ำชลประทานมาที่บ้านร่องหวายครับเขาก็ทำนาปังกันอย่างเงี้ยเนาะกบเจอน้ำใหม่ก็เลยออกมาครับนะก็เราก็จะได้กบนาแท้มา ลุงเด่นเคยไปเที่ยวสุรินทร์ คิดมาหลายครั้งแล้วครับว่าอยากจะทำกินเองดูบ้างเคยไปตามซื้อถึงบ้านแกเลยนะแต่ว่าแกบอก ที่เคยไปเนี่ยมันไม่ได้กินวันนี้เราจะทำเมนูเองครับเมนูจาก คนสุรินทร์อังแก๊บบอบ <laughs> เป็นภาษาเขมร นี่มีเยอะนะกบ2 กิโลครับมีแต่ตัวใหญ่ๆพี่น้องวันนี้ มีแต่กบตัวใหญ่ๆกบนาแท้ๆครับเนี่ยดูนี่มันดูใกล้ๆนะครับว่ากบนาแท้สีเขาจะเป็นยังไงเห็นไหม นี่ครับเห็นดูสีข้างหลังนี่มันไม่ได้ขาวนะแล้วก็สีของกบนี่มันจะเป็นอย่างนี้ นี่ครับ อังแก๊บบ๊อบถ้า <laughs> เขียนยังไงไม่แน่ใจเดี๋ยวจะพิมพ์ให้ดูอังแก๊บบ๊อบนะครับ ใช้กบนี่แหละมาทำเป็นเครื่องมันเอามาหมักแล้วก็เอามายัดในท้องกบอีกทีหนึ่งนะครับเขาก็จะเรียกคนเขมรเขาเรียกว่าอังแก๊บบ๊อบนะครับใส่สมุนไพรเยอะๆนะก็ เขาจะทำแหลกกบแล้วถลกหนังออกมานะครับแล้วก็ ส่วนหนึ่งเราก็จะเอากบเนี่ยไปลาบนะแล้วก็มาปรุงกับเครื่องสมุนไพรเยอะๆนะครับก็ ยัดเข้าไปในตัวกบอีกทีหนึ่งนะครับกบนานะครับ แล้วก็เอามาย่างกับเตาถ่านย่างไฟอ่อนๆกินกับข้าวเหนียวลองดูว่าวันนี้ลุงเด่นจะทำอังแก๊บบ๊อบ เหมือนพี่น้องชาวสุรินทร์หรือเปล่าเหมือนไม่เหมือนยังไงเดี๋ยวรอติดตามนะครับพี่น้องนี่มันกล้องมาดูใกล้ๆครับ อังแก๊บบ๊อบ กบนา เดี๋ยวดูแบบใกล้ๆนะครับนี่คือหน้าตาของกบนาแท้ครับสีสันเขาจะมีความเข้มกว่านะครับแล้วก็ ตัวอันนี้ก็มีตัวใหญ่มากเลยนะนี่ครับนี่ตัวใหญ่เราก็จะเอามายัดไส้ครับตัวเล็กๆเราก็จะเอามาลาบนะครับนะเอามาลาบแล้วก็เราก็จะเอามายัดใน ท้องมันอีกทีนึงโดยเราจะมีสมุนไพรเยอะๆนะครับ มานะครับสมุนไพรที่โรงเรียนพูดถึงก็จะมีตะไคร้นะครับเดี๋ยวเอามาใส่อีกเพราะที่สวนตะไคร้เยอะตะไคร้นะครับ ข่านะครับขมิ้นนะครับใบมะกรูดเดี๋ยวซอยใส่กระเทียมหอมแดงนะครับเกลือผงนัวนิดหน่อยแล้วก็มีผงปรุงรสอีกนิดนึงนะครับแล้วก็จะเอามา พริกแกงทุกอย่างโขลกรวมกันใส่ตะไคร้เยอะๆนะครับแล้วก็เอากบ ที่เราชำแหละเรียบร้อยเนี่ยมันลาบจนละเอียดเลยนะครับลาบจนละเอียดเลยแล้วก็เอามารวนในนี้อีกทีนึงแล้วก็กลับยัดไปในท้องกบอีกทีนึงแล้วก็จะย่างไฟอ่อนๆแล้วกินกับข้าวเหนียวใครไม่เคยเห็นในรอดูด้วยกันนะครับลุงเด่นก็จะ หั่นเครื่องปรุงไว้รอแล้วก็เดี๋ยวผมก็จะไปชำแหละกบแป๊บหนึ่งนะครับ อังแก๊บบอบอังแก๊บบอบ มาแล้วที่จริง ที่เราไปซื้อนะเขาจะลอกหนังนะที่จริงผมเป็นคนที่ชอบหนังกินชอบหนังกบมากกว่าจะลอกนะแต่ว่า ขอแก้เสื้อมันสักตัวหนึ่งนะครับ แก้เสื้อกบ ขอลอกหนังมันสักตัวหนึ่งที่จริงไม่อยากลอกตัวใหญ่ด้วยเนี่ยเสียดายมากเลย อู้ขาใหญ่มากเลยนะครับ หลังจากเราเตรียมของเดี๋ยวเราก็มาทำกบแป๊บหนึ่งมันจะยากขั้นตอนนี้แหละครับ ขั้นตอนในการทำกบ นี่จับมันแก้เสื้อละ นี่ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาเครื่องในมันออก เราจะไม่ผ่านะครับเราจะล้วงเครื่องในมันเขาออกแล้วเราก็จะยัดเข้าไปในนี้นะครับแล้วก็เอาตัวเล็กๆมาลาบให้ละเอียดเลย แล้วเราก็จะเอามา ยัดเข้าไปในท้องอีกทีหนึ่งเดี๋ยวลุงเด่นขอทำกบแป๊บนึงครับพี่น้อง อังแก๊บบบอังแก๊บบ <laughs> ได้มานะครับกบ2ตัวอันนี้ตัวที่ชำแหละเรียบร้อยแล้วแต่ว่าพวกนี้เราจะเอามาทำเป็นเครื่องมันเป็นกบนานะครับ เครื่องเคียงคือเอามาทำเป็นเขาเรียกอะไรจะเอามาลาบแล้วก็ใส่กับเครื่องปรุงแล้วก็ยัดเข้าไปในท้องอีกทีหนึ่งนะครับ ลาบอย่างนี้ลาบผัดกะเพราก็น่าจะโอเคนะพี่น้องลาบไปผัดกะเพรา เนื้อมันสวยเนาะเนื้อกบครับ ลาบจนละเอียดเลยนะครับลาบจนกระดูกคือ นี่ไปด้วยกันเลย เป็นครั้งแรกนะครับอาจจะเหมือนไม่เหมือนไม่รู้แต่รอดูด้วยกันว่าหน้าตาย่างออกมาแล้วจะเป็นแบบไหนครับ ครับเกือบได้ที่แล้วโอ้เนื้อมันน่ากินเนาะเนื้อกบครับที่มันจะแพงก็เพราะว่ากบเราเนี่ย มันต้องใช้กบครึ่งหนึ่งครับในการที่จะ ให้มันอร่อยต้องใช้กบอีกครึ่งหนึ่งใช้กบครึ่งหนึ่งเป็นตัวมันแล้วอีกครึ่งหนึ่ง ที่จะเอามาทำยัดไส้มันก็เลยอาจจะแพงตรงนี้แหละครับยิ่งเป็นกบนาก็200กว่าบาท อ่ะใกล้แล้วครับเดี๋ยวเราจะตามเครื่องกันละ ใกล้แล้วครับ มานะครับลาบละเอียดแล้วก็เอาตะไคร้นะตะไคร้เยอะๆเลยตะไคร้ต้องเยอะๆนะครับใส่ข่าหน่อยหนึ่ง สมุนไพรต้องใส่หลายๆอย่างใบมะกรูดนี่จะหั่นฝอยๆใส่ครับ ลักษณะใกล้เคียงกับการทำไส้อั่วเหนือเลยนะนี่ใส่ข่าเข้าไปหน่อย ใส่สมุนไพรเยอะใส่ขมิ้นด้วยครับ อันนี้ไม่รู้เขาใส่หรือเปล่าแต่ผมจะใส่เองนะผมว่าขมิ้นนี่มันก็ ดับคาวแล้วก็สีเหลืองมันสวยดีนะครับใส่ขมิ้นอีก นะ2 กลีบเดี๋ยวตามละเอียดก็ใส่หอมใส่กระเทียมเข้าไปอ๋อใส่พริกแห้งก็2 เม็ดนะครับสัก2-3 เม็ดให้มันเผ็ดนิดๆนะครับนี่ เดี๋ยวเอาพริกแห้งมาใส่ด้วยนะครับ กบใหญ่ต้องใช้ไม้ละ มาดูอันนี้มาดูเนื้อดูครับอันนี้เป็นเนื้อกบ นะเนื้อกบที่เราสับไว้ ครับสีสันน่ากินมากเห็นไหม แล้วก็มาดูเครื่อง โอ้ตำไว้อย่างเยอะครับ นี่ เครื่องปรุงสมุนไพร สีเหลืองๆเห็นไหมครับเดี๋ยวแบ่งไว้หน่อยนึง คุณเด่นก็จะเอาเพื่อจะได้เห็นแบบจะๆเอากบที่เราลาบไว้เนี่ยนะครับลาบจนละเอียดจนไม่เหลือกระดูกเลยครับเนี่ยสามารถบี้ได้เลยนะครับไม่เหลือกระดูกเลย ละเอียดนะครับใส่เข้าไป คลุกเคล้ากับ สมุนไพรที่เราตำไว้ นี่เดี๋ยว เครื่องใส่เครื่องเยอะมากเมื่อกี้ใส่เครื่องเยอะๆเข้ามันจะอร่อยนะครับใส่เครื่องเข้าไปแล้วก็ ตำเหมือนเดิม มันจะได้เข้ากันใส่เกลือใส่ผงนัวแล้วผงปรุงรสนิดนึงก็ ใส่อันนี้เกลือแกงนะครับ ไม่ใส่น้ำปลาเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวมันจะคาว ถ้าอยากให้นัวถ้าจะทานก็อาจจะใส่น้ำปลาร้าได้นะ ครับตำจนเนื้อกบมัน เข้าอนูกันเลย นะครับ แล้วก็ทำไมต้องเรียนใช้ครกตำเพราะมันจะได้ เข้ากันดีนะเครื่องแกง ปรุงรสตามใจชอบครับจะใส่ ปลาร้าจะใส่ผงนัวผงปรุงรสอะไรก็แล้วแต่บ้านไหนชอบแบบไหนก็ใส่ไปเลยแล้วก็ ใบมะกรูด อันนี้อีกอย่างหนึ่ง ทำไปมันคล้ายๆกับอันนี้เหมือนกันนะผมว่า ไอ้ อะไรนะ ไส้อั่วครับนี่ไอ้มะกรูดหั่นฝอยๆเวลาเรากัดโดนนี่มันหอมนะครับ ไม่ให้มันใหญ่เกิน นี่แหละมะกรูดหั่นฝอยนี้ใส่เข้าไปเลย เอาละครับโอ้หอมอยู่นะได้ที่แล้วเดี๋ยวเราก็จะ จับมันยัดเข้าไปในท้องไปนี่คือ กบที่เราเตรียมไว้ครับตัวนี้ไข่ด้วยนะกบนี่ครับนะก็เอาเครื่องปรุงที่เราเตรียมไว้ยัดเข้าไปเลย ต้องปิ้งไฟขี้เถ้านะครับต้องปิ้งแบบไฟอ่อนๆนะครับ นี่ยัดเข้าไปในท้องมันเลยครับ ให้ท้องมันป่องๆถ่ายในท้องมันนะนี่ มันจะลงมาในท้องเลยนะครับ โอ้โหพี่น้อง เรียบร้อยแล้ว <laughs> ก็ ไม่ให้มันแน่นเกินนะถ้าแน่นเกินเดียวมันจะอาจจะย่างแล้วสุกยากนะครับน่ากินเนาะ นี่ครับไข่เต็มท้องเลยพี่น้อง ไข่กบนะแต่ว่าบางทีย่างยังไงเนาะพี่น้องเลยนี่เอาต้องหาไม้มาเสียบดีๆเดี๋ยวต้องเอานี่ไม้ แหลมไม้ไว้ละ กระดาษไว้ไม่ให้มันออกรูดออก นี่ครับได้อยู่ เดี๋ยวเย็บดีๆก่อนเย็บแผลมันคืนแป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวเอาไปย่างเลยครับ มาแล้วครับพี่น้องไม่ต้องใส่ไม้เสียบหรอกเพราะผมดูแล้วผมใส่เครื่องมันเยอะถ้าใส่ไม้เสียบก็เอาท้องไปเอาไม้ไปบีบท้องมันอีกก็ยากอันนี้เราไปย่างกับเตาถ่านเลยเดี๋ยวตามลุงเด่นมาครับ นะตามลุงเด่นมาดีกว่า นี่ย่างเตาอย่างนี้เลยพี่น้องย่างไฟอ่อนๆย่างไกลๆหน่อยแล้วก็เอา นี่อังแก๊บบเราวางเลย อย่างนี้เลยเป็นตัวๆอย่างนี้เลย กินนี่ โอ้ นี่ปิ้งไฟอย่างนี้เลยครับมาดูใกล้ๆเลยน่ากินไหมล่ะเนี่ยมาดูใกล้ๆหน่อยไปอีกนี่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 ครับ เห็นไหม ปิ้งอย่างนี้เลยเดี๋ยวนะ นี่ ทำไมมันดูตัวเล็กจังเลยอ่ะดูในมุมกล้อง จริงๆกบผมตัวใหญ่ใหญ่ ตัวสองตัวนี้เกือบครึ่งกิโลนะครับเนี่ยนี่ แล้วก็ปิ้งกับเตาถ่านอย่างนี้เลยครับนะแล้วก็นั่งดูมาเรื่อยๆอย่าให้ไฟแรงเพราะว่า กบผมนี่ยัดไส้เข้าไปเยอะนะครับอย่าให้ไฟแรงให้ไฟอ่อนๆแต่ว่าใช้ไฟขี้เถ้า พระอาทิตย์กำลังจะตกดินนั่งกินข้าวกับปิ้ง น่าจะโอเคเดี๋ยวเขี่ยไฟหน่อย ไฟอ่อนๆเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะเดี๋ยวรอติดตามครับ เอาละครับพี่น้องตอนนี้เวลา 17:48 นาทีนะครับพระอาทิตย์จะตกดินนะครับที่เวียงเชียงรุ้งครับเดี๋ยวนิดเดียวเห็นไหม เดี๋ยวนิดนึงนะครับ บรรยากาศสวยๆครับเดี๋ยวเขาก็ทำนาปีแล้วนะครับนาปังเริ่มจะเขียวนะครับแต่บรรยากาศที่สวนลุงเด่นยังสว่างอยู่นะครับ โอ้สีสันน่ากินอยู่นะ <laughs> ไม่เคยทำครั้งแรกนะครับพี่น้องใช้ไฟจากเตาถ่านแบบใหญ่ๆอย่างนี้อ่ะเดี๋ยวมันจะสุกมาจะเป็นยังไงก็รอติดตามครับพี่น้องบรรยากาศดีๆปิ้งกับเตาถ่านครับ นี่มาดูอังเราอัง นี่โอ้ต้องใช้ไฟอ่อนครับ ดูกินคาเตา จริงๆรู้แล้วทำไมเขาถึงถลกหนังออกถลกหนังออกมันจะสวยกว่าสีมันจะสวยกว่าครับ นี่น้ำกำลังหยดติงๆนี่เลยเดี๋ยว ไปหาสปอตไลท์มาเปิด ก็ นั่งกินจะกินข้าวกับกองไฟครับเพราะว่าเชียงรายหนาวแล้วพี่น้องเดินก็จะนั่งกินข้าวเนี่ยนั่งปิ้งกบไอ้ที่กบที่เราเหลือเมื่อกี้ นะครับเราก็จะมาห่อกับใบตองแล้วหมกไปด้วยมันเหลือนะครับนี่เดี๋ยว รอชิมครับโอ้ยนี่ใกล้เหลืองแล้วพี่น้อง โอ้เหลืองน่ากินแล้วนะ มาแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวผมให้ดู ปูปิ้งไฟอ่อนๆทำไมมันตัวเล็กจังเลย ดูจริงๆมันตัวใหญ่นะครับนี่ดูสุกหูนี่ครับบางตัวตัวนี้มีไข่เต็มท้องนะครับเดี๋ยวให้ดูตัวนี้ไข่เต็มท้องนะครับนี่ ก็มีไข่พอดีครับผมก็เลยเอาไข่ยัดไว้ข้างในอุ้ยร้อนๆครับนี่พี่น้องเดี๋ยวเรามากินข้าวด้วยกันดีกว่าครับ โอ้นี่ สูตรนะครับกบยัดไส้ครับ หอมมากหอมกินสมุนไพรนะเดี๋ยวเราไปชิมพร้อมกันเลยครับ นี่พี่น้องมาดู โอ้โห กบยัดไส้หอมมากบอกไว้เลยว่าหอมอุ้ยจะหลุดแล้วครับตัวนี้นี่โอ้ หลุดแล้วเป็นแบบนี้ นี่ โอ้แต่ว่ากลิ่นใบมะกรูด ตะไคร้นะครับข่าขมิ้นนะ แล้วก็กระเทียมหอมแดง โอ้น่ากินนะ เหมือนจะทำง่ายแต่ก็ไม่ง่ายเหมือนจะทำยากก็ไม่ยากขั้นตอนในการย่างนี่สำคัญนะครับเพราะว่า โอ้มันใช้เวลาเนาะถ้าย่างเร็วมันก็จะไม่สุกข้างในเดี๋ยวลองปาดให้ดูนะครับกล้องตามมานิดนึงนะ ลองจะปาดดูกินเราจะกินบนนี่นะครับ โอ้โหอย่างนี้สุกแน่นอนครับเพราะว่าแห้งๆเลย ดึงไม้ออก โอ้โหนี่ดู นี่ครับโอ้โหร้อนๆครับนี่คือเนื้อกบที่เราสับมาเรียบร้อยแล้วอยู่ข้างในนี้ กลิ่นหอมมาก โอ้ หรือว่าผมเป็นคนเหนือ ลุงเด่นเป็นคนเหนือทำหรือเปล่า กลิ่นออกไปทางไส้อั่ว <laughs> กลิ่นออกไปทางไส้อั่ว เชื่อไหมครับลุงเด่นเนี่ย เคยขับรถจากเชียงรายเนี่ยไปจังหวัดสุรินทร์เพื่อจะไปตามกินอังแก๊บบนี่แหละ แต่ไม่ได้กินขับรถเติมน้ำมันรถไปเกือบ 2,000 ครับ ก็เลยไปออกที่ ไปนู่นไปออกอีสานใต้ออกจังหวัดตราดออกชลบุรีไปนู่นเลยครับหนูนี่มาดู ไม่รู้ว่ารสชาติเขาจะเหมือนของเราหรือเปล่านะแต่ของเรานี่ทำไปทำมาผมว่ากลิ่นเหมือนไส้อั่วมากเลยแต่ว่าหอมมากครับ โอ้พูดไปน้ำลายไหลอันนี้คือกลิ่นของไส้อั่วกลิ่นของเครื่องเทศนะ กลิ่นของสมุนไพรครับ ใกล้ๆใกล้ๆ โอ้ยอร่อยเนอะ อร่อยเลยครับถูกใจเลย อุ้ย ไม่รู้ว่าต้นฉบับจะอร่อยอย่างนี้ไหมแต่ว่าอันนี้อร่อย คือข้างในนี่ผมก็ยัดกบนาเต็มๆโอเค ผมยัดกบนาเต็มๆให้มัน แล้วก็เอากบนาไปตำอยู่ข้างในเนี่ยมันก็เลย เน้นจากวัตถุดิบธรรมชาติของแท้ กินนิดเดียวกับข้าวคำใหญ่ๆเลย เวลากินมันอยู่ ทำคำข้าวอย่างนี้นะแล้วก็ใช้มือบิดอย่างนี้เลย ดูก่อนออกครับ อย่างนี้เลย แล้วกินอย่างนี้เลย กลมกล่อมมาก แหงไปขึ้น ขอต้นหอม พี่น้องคนเหนือเขาถ้ามีโอกาสอยู่เชียงรายอยากกินเมนูนี้ลองมาทำดูครับ ผมเคยไปที่สุรินทร์ ไปหายายแกนะที่แกออกทีวีน่ะ แกไม่มีกบนาแกไม่ทำแกไม่เอากบเลี้ยงทำแกบอกมันไม่อร่อยทำแล้วจะเสียชื่อแกแกก็เลยผมไปวันนั้นก็ไม่มี ไปถึงบ้านเลยครับขับรถไปถึงจังหวัดสุรินทร์เนี่ยเข้าไปในป่าไปในหมู่บ้านแบบเหมือนมาบ้านร่องหวายเลย ไปเจอบ้านแก มอกอยู่เนอะ นี่ขา นี่ขา เป็นขากบครับ ที่ผมก็เอา ตอกมามัดไว้ ขาโอ ห้ามบอกว่าเหมือนไก่นะ ไก่ไม่แพงเท่ากบนาครับกบนา หวาน เนื้อมันเป็นเส้นๆเวลากัดเข้าไปก็อร่อย สมใจอยาก รอบนี้ทำเองลองกินดูก่อน มีโอกาส สถานการณ์ดีๆเดี๋ยวตามไปกินที่สุรินทร์อีกรอบหนึ่ง แต่ก็ไม่น่าเกลียดอร่อยมาก ย่างต้องย่างไฟอ่อนๆ ให้มันสุก ทำตั้งแต่กี่โมงนะ ใส่พริกแห้งเข้าไปหน่อยก็ เกือบจะบอกว่าเป็น ไส้อั่วหมู แต่อร่อยคือ ความอร่อยอยู่ กินข้างเตาไฟครับเห็นเตาไฟแล้ว อากาศหนาวๆเงี้ยให้อะไร ใช่เลย ครับ ผมว่าต้องให้ช่างภาพได้ชิมแล้วเนี่ย ขามัน แต่ว่า ถ้าถามว่า บางคนอย่างผมเนี่ยชอบกินหนังกบนะ ไม่เอาหนังออกได้ไหมผมว่าเอาออกเลย ถ้าไม่ออกแล้วมันดูสีไม่สวยเนี่ยมันดูแบบ มันดูไม่สวยยังไงไม่รู้บอกไม่ถูกมันเหี่ยวเหี่ยวมันดูแบบมันดูไม่ค่อยสวยนะครับสู้เอาเราออกดีกว่า แต่หนังกบนานี่มันเอาออกยากกว่าหนังที่ กบเลี้ยงนะครับ มันจะเหนียวกว่าแน่นกว่า แล้วขนาดพุงมันไม่มีหนังเนี่ยมันยังไม่แตกเลยครับดูดิ ตัวนี้ นี่ จริงๆผมเป็นคนชอบกินผมว่าหนังกบเนี่ยไปสั่งผัดเผ็ดกบเนี่ยร้านอาหารเนี่ย เขาเอาหนังมันออกหมดเลยอะ หนังมันนี่อร่อยนะผมว่า เดี๋ยวให้ชิมตัวนี้ดีกว่า อันนี้คือกบนาแท้มีไข่ ที่เห็นดำๆเมื่อเช้าอะตอนในกล้องแล้วมาจะบอกว่าเป็นอะไรนี่คือไข่กบครับเดี๋ยวผมจะใช้มืออย่างนี้เลยนะครับ นี่พี่น้องมันเป็นไข่กบครับ โอ้โหดูแต่ข้างล่างข้างนู้นนี่เขาร้อนๆนะครับ นี่เป็นไข่กบ อันนี้น่าจะ กบโดนหลอกครับกบ กำลังจำศีลอยู่ดีน้ำมา น้ำชลประทานมากบก็นึกว่าเป็นหน้าฝนก็ออกมากันใหญ่เลย สุดยอด โอ้ยอร่อยอร่อยกว่าที่คิดไปเยอะครับ แต่สำหรับคนที่ชอบกินนะคนแบบมากคนแบบชอบก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นไงแต่ว่า ผมก็หมักได้พอดีเป๊ะเลย มีพริกหนึ่งส่วน สักกำเนี่ยมันจะเพิ่ม รสชาติดีกว่านี้อีกหน่อยหนึ่งแต่ว่าดีแล้วที่เราใส่พริกแห้งเข้าไป นัวครับ ก็ มีโอกาสเราไปทำดูนะครับสำหรับเมนูนี้อังแก๊บบอบ <laughs> อาจจะออกสำเนียงไม่ถูกนะเป็นภาษาเขมรเนาะครับ อร่อย ผมต้องกินทีละน้อยอ่ะ เข้มข้นมากใส่สมุนไพรเยอะๆแล้วกินกับข้าวเหนียวเลย อร่อย อารมณ์เดียวกับกินไส้อั่วครับแต่ว่า มันเป็นกบมันก็หอมกว่าแล้วมันได้อีกรสชาติได้อีกกลิ่นหนึ่งอ่ะ อร่อยครับ ดูเลยจะกินกับข้าวเหนียวเลยนะ คำใหญ่ๆอันนี้มีท้องกบครับ ท้องกบต้องเอาหัวหลบหน่อยมันมีท้องกบนะ เนี่ยแล้วเย็นๆนะครับ นะ ไม่เห็นอยู่ดีก็กินเลย เวลาเอามาลาบ ให้ลาบให้ละเอียด ให้กระดูกมันหายหมดเลยเวลาเรากัดเนี้ย มันจะไม่เจอถ้าเจอมันก็เจอเล็กๆมันก็กรอบไป แล้วก็ขั้นตอนการย่าง ถ้ามีเตาไฟใหญ่ๆเหมือนลุงเด่นเนี่ย ถ้าเตาถ่านอังโลเนี่ยมันอาจจะร้อนร้อนไวเกินไปมีเตานี่ แล้วก็ ลมก็หมุนเวียนไปซ้ายบ้างขวาบ้างมันเลยสุกสม่ำเสมอครับมันก็เลยอร่อย ก็ เพื่อนๆมีโอกาสเราไปทำดูเนอะ ลำครับลำแต่ <laughs> หรือว่าใครอยากเห็นว่าขั้นตอนที่เขาทำ จริงๆเป็นยังไงก็ลองไป search ดู อังแก๊บบอบ อร่อย ไปแล้วครับกินกันต่อไปยาวๆครับนี่ ตัวนี้เดี๋ยวไปให้ยายทวดตัวกินหมดแล้วเนาะเมื่อกี้น้ำปลาแบ่งไว้หน่อย อร่อยจริง คนแก่ต้องชอบมานอนกินอย่างเงี้ย ตอนนี้กำลังทุ่มกว่า ยายทวดกินข้าว2 ทุ่มนะเดี๋ยวเอาไปให้แกได้ชิมดูนะครับ ก็ ขอตัวไปแล้วนะครับพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยว กินขาโชว์แล้วกัน
ลุงเด่น
ห้าง
เป็นตาแซ่สัน ยายคำรอ
ว้าว
ข้าวคั่วสาวบ้านเขื่อนผงนัวครัวยาย
ว้าว
บ้านทุ่งกระลุงเด่น
สุดยอดครับบ๊ายบาย
มาลง ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่น ตกเย็นเราก็มารวมตัวที่ครัวลุงเด่น พากินพาเที่ยว